สวัสดีครับพบกับผมนะครับ
สวัสดีครับผมครับผมครับผมนะครับ
ที่
วันนี้ 2 ตัวบาทนะครับ
ทำไม
มาอาละวาดอยู่ที่วัดสระลงเรือนะครับถ้าบอกว่าวัดสระลงเรือนี่ ก็รู้กันเลยว่าอยู่ที่ไหนนะ
ห้วยกระเจ้า
ห้วยกระเจ้าแล้วมาทำอะไร
อ้าวนี่งานเดี๋ยวเราพาไปดูที่200 ตารางวา
คือกำลังจะบอกว่าที่ที่เรากำลังจะพาไปรีวิวเนี่ยอยู่ใกล้จากวัดนี้ประมาณ1 กิโล
ครึ่ง
นิดๆนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่คนเข้ามาสักการะกันเยอะนะครับวัดสระลงเรือ
1 กิโลครึ่งเอาสิ
มีเรือสุพรรณหงส์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
นี่ แล้วก็นี่
นี่แล้วก็มีหลวงปู่โต องค์ใหญ่ที่สุดนะฮะ
พระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี
นี่
นี
นี่แหละฮะ
่
เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะฮะจากนี่ไปเดี๋ยวให้ที่อื่นวิ่งไปนะ จากนี่ไป1 กิโลครึ่ง ไปหน้าที่กันเลยดีกว่าบ๊ายบาย
แล้ว ไปด้วยกันเร็ว <laughs> เป็นไง เดินทางไม่ไกลนะจากวัด อะไรนะ
วัดสระลงเรือ
สาลงเรือที่มีละหงนะ
นี่ผมให้วิ่งมานะผมขับรถมาก่อน สมน้ำหน้า
กว่าจะโดดขึ้น
นี่ อะไร
นี่
ถึงที่แล้วนะ
200 ตารางวา
จากวัดมานี่1 กิโลครึ่ง
1 กิโลครึ่ง
นี่เหลือ2ล็อกสุดท้ายเหลือล็อกไหนบ้าง
นี่ไงนี่
นี่เดี๋ยวจะหาว่าโม้เนี่ย200 ตารางวาเนี่ย
ล็อก อะไรนะล็อก5กับล็อก6ล็อก5กับล็อก6
ตรวย่อจากอะไรตำรวจอะไร
ตำรวจ ลาดตระเวน
ใช่200 คน200นาย
ใช่ปะ <laughs> มันเกี่ยวอะไรกับ
มันไม่ใช่
พื้นที่เขาเนื้อที่เขา200 ตารางวาเท่ากับครึ่งงานน่ะ
เหลือล็อกไหนบ้างวิ่งดูดิ
เอ้ยเท่ากับครึ่งไร่ ครึ่งงานจะมาซื้อสมัยเว้ย
เหลือล็อกไหนบ้าง
นี่
วิ่ง
เห็นไหม ให้วิ่งมาจากวัดแล้วมึงจะมาวิ่งตรงนี้เหรอ
เหลือ2 ล็อกนะครับหน้ากว้างประมาณเท่าไหร่นะ
หน้ากว้างประมาณ20 เมตร
ลึก
ประมาณ80 เมตร
20 คูณ 80 มันเป็นแปลงกำลังดีนะครับไม่เหนื่อยมากเนาะ
ประมาณนั้นนะประมาณนะ
จากวัดเมื่อกี้ที่เราไป เปิดตัวกันเมื่อกี้นะฮะกิโลครึ่งนะวัดสระลงเรืออันนี้มันอยู่ที่อำเภอ
ก็เลย ไป
สระลงห้วยกระเจ้า
ว่า ห้วยกระเจ้า
นี่ถมให้แล้วด้วยท่านไม่ต้องทำอะไรเลย ถมให้แล้วปักเสาเขตให้แล้วด้วยโฉนดคุดแดงแดง
แดงดิ
แดงแดงแป๊ดอะ เอาถึงไหน
<laughs> เมื่อกี้
ถึงธงนี้นะ
นี่แล้วก็หลักนี้ไปถึงหลักนู้นอีกหนึ่งแปลง
อีล็อกนู้นไปแล้ว
ล็อกริมสุดที่
เอาง่ายๆเหลือ2ล็อกที่อยู่ติดกัน
ถ้าสองล็อกรวมกันก็ไร่หนึ่งพอดีทีเนี้ย เนาะ
ใช่ ถ้าใครอยากได้1ไร่ก็ถ้างบถึงนะ
ราคาบอกเขาไปดิ
ล็อกละ290,000
เฮ้ย
290,000เท่ากับ ไร่ละ580,000ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ดิใช่ดิ
ให้ใช่ดิไม่ใช่ยังไงอะ กดเครื่องคิดเลขมาจากบ้านอะ
<laughs>
ดูอันนี้ก็ไปแล้วนะสองริมนู่นก็ไอ้ที่ล้อมรั้วนะไปแล้วเมื่อเช้านี้
เรียบร้อย
ใหม่ๆเลยครับ ดู หน้ามันก็ประมาณ20 เมตรอะเนาะ
ประมาณ20 เมตร
ถนนนะเนี่ยมันเป็น ระบุเป็นทางหลวงท้องถิ่นนะไม่ใช่สาธารณประโยชน์นะ
อ๋อ อ่ะ
ทางหลวงท้องถิ่นในโฉนดนะ
เพราะว่าอีกหน่อยมันจะต้องเป็น
เมื่อก่อนนี้เขาเป็นสาธารณะเดี๋ยวใครจะเห็นโฉนดแล้วจะงงไงแล้วเขาแก้มาเป็นทางหลวงท้องถิ่นคำว่าทางหลวงท้องถิ่นมันก็ต้องใหญ่กว่า
อ่ะ มันจะต้องขยายขึ้นอีกว่างั้นเถอะ
ใช่ มันก็อยู่ความดูแลของทางหลวงอะเนาะมันก็ดีกว่าอบต.
ไฟฟ้ามีไหมตรงเนี้ย
น่ะไฟฟ้าอยู่บ้านน่ะนี่มันลงจากถนนลาดยางมาหน่อยเดียวเนี่ย
นี่
เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงถึงวิ่งไปถึงถนนลาดยางไหม
เฮ้ยประมาณ ร้อยกว่าเมตร
100ไม่ถึง80 เมตรจากล็อกแรกดิ
อ๋อนึกว่าตรงนี้
เรานั บจากล็อกที่ เนี่ยล็อกที่รถไอ้คันสีแดงจอดนะ
ไฟท้ายมันจะแดงๆ
<laughs> เนี่ยมันอยู่ตรงโค้งเนี่ยถนนลาดยางอ่ะ
นะ ต้นสะเดาเนี่ย
แปลงนี้ทิดบอยก็มารีวิวเอง
มา
มา
ไอ้หลานยศก็มา
หมดอ่ะ
กำนันโอ้ไม่มาวันนั้น
ก็มา เว้ยไม่มาแต่ปิดเองได้อ่ะ นี่ดูสวยๆเอาง่ายๆธงชนธง
เออ
มันจะมองง่าย20 คูณ 80 เมตร 200 ตารางวาเป๊ะถนนทุดแดงนะ
อ่า อ่า
ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกต110 กิโลห่างจากตัวอำเภอห้วยกระเจาเนี่ย10 กิโล
เออ
ห่างจากอู่ทองประมาณ15 กิโล
ประมาณนั้น15 กว่าหน่อยๆอ่า
ห่างจากสุพรรณก็ประมาณนี้แหละประมาณ20 กว่ากิโลเนาะตัวแต่เราถ้ามาจากเซ็นทรัลเวสเกตมันต้องเข้าตัวสุพรรณนะวิ่งเข้าจาก340วิ่งเข้า333วิ่ง321มาไลแมนแล้วเรามาเข้านี่เลยบ่อพลอยเลย
เออ อ่า ไม่ต้องเข้าตัวไม่ต้องเข้าตัวอู่ทองเลยนะ
แยกบ่อพลอย ไม่ต้องก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งแปลงเนาะแปลงเล็กๆเอาใจคนงบน้อย
อ่ะ เออ
ไม่มีผ่อนนะจ่ายสดนะครับ
อ่ะไม่มีผ่อนหลายๆคนถามมาแล้วเออ
ถามใช่เห็นแปลงเล็กๆอยากจะผ่อนไง
เออ
ก็เข้าใจเนาะเดี๋ยวถ้ามีแปลงไหนผ่อนผมจะแจ้งเนาะ
เออ
เอาแปลงนี้เอาเป็นว่าจ่ายสดก่อน ห้วยกระเจ้านี่มีอีกหลายแปลงท่านมาดูที่นี่ไม่ถูกใจเดี๋ยวจะพาไปดูแปลงอื่นๆอีก
มี
โอเค
อ่า
แล้วพบกับ2ตัวบาทใหม่นะวันนี้ไปไหว้พระก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย